มื้อคืนเนาะ มื้อคืนเห็นอันใน TikTok นะพี่น้อง ลำไยมาไลฟ์สดเนาะ ข้อยก็บ่โทษผู้ใดดอกว่า งานนี้ก็สงสารปุ้ย แต่ว่าก็เห็นใจลำไยเนาะ ที่ผ่านมาก็คือสิมีอิหยังเก็บกดกันต่อกันตามที่เพิ่นว่ามานั่นล่ะ คือมีงานวันเกิดปุ้ยก็บ่ไปนำ มีแฟนแต่ว่าบ่ได้อวดแฟน ไปทางใดก็บ่ไปนำ จัดงานอิหยังก็บ่เคยไปนำจักเทื่อ มันก็เป็นตาน้อยใจติแหละเนาะ ว่าบ่ แล้วปุ้ยนี่ก็แม่นอยู่ดอก เป็นคนดี ทำงานทำการดี ช่วยงานบ้านอิหยังต่ออิหยังคือเพิ่นว่านั่นน่ะ แต่ว่ามันก็คือว่าล่ะ คนดี แต่ว่ามันบ่แม่นคนที่ถูกใจเนาะ ก็อยู่กันบ่ได้ก็เลิกกันไป คือว่าหั้นล่ะ เพราะว่าถึงว่าสิ ถึงสิแม้สิกลับคืนมาอยู่นำกันก็อย่า ก็สุดท้ายก็สิจบแบบนี้อะ ก็สิจบคือเก่าก็ต้องได้เลิกกันไปอยู่ดี เพราะว่ามันบ่คือเก่าแล้วไง มันไปกันบ่ได้ ลำไยนี่ก็เป็นนักร้องลูกทุ่งที่ว่ามีชื่อเสียงโด่งดัง มีคนชื่นชม เอฟ ซี หลายเนาะ แล้วนางก็มีแฟน แฟนก็เป็นนักร้อง แต่ว่านักร้องคนละแนว บัดนี้ก็คือการที่มีแฟนนี่ เฮาก็อยากอวดแฟนเฮา เฮาก็อยากพาไปนั่นไปนี่ เฮาอยากให้แฟนเฮานี่ยินดีปรีดากับเฮา ขนาดวันเกิดจัดงานวันเกิดก็บ่มา จัดเก้าเทื่อ รู้จักกันเก้าปีเนาะ ก็บ่มา มันก็เป็นตาเครียดอยู่เดะล่ะพี่น้อง แม่นบ่ล่ะ แม่นข้อยข้อยก็เครียด ข้อยก็เครียด สิเครียดแต่ปีแรกพู้นล่ะ คันแม่นข้อยก็ได้ เนาะ ก็เห็นใจลำไย แต่ปุ้ยน่ะก็เป็นคนดีอยู่ แต่ว่าก็ดีเกินไปเนาะ ดีเกินไปโพด ดี ว่าจั่งใดล่ะ ก็ดีเกินไป บางทีการดีเกินไปมันต้องก็รู้จักว่าอันไหนกาลเทศะ หมายถึงว่าเป็นงานอิหยังก็สมควรสิไปก็ไป ไปเป็นแฟนกันแสดงออกให้เห็นว่าเป็นแฟนกันจั่งซี้นะ ให้ชื่นชมกัน เพราะว่าทั้งสองคนก็เป็นคนของสื่อเนาะ คนของสังคมแม่นบ่ล่ะ ต่างคนก็ต้องอยากรู้ว่าสมัยนี้น่ะเขาบ่ถือบ่สาแม่นบ่ เพราะว่าการมีแฟนเราก็นักร้องดาราเขาเจ้าก็เอาแฟนมาอวดมาโอ้มาโชว์ทั้งครอบครัวทั้งมีลูกมีเต้านี่นะ ก็ เอฟ ซี ก็ยินดีต้อนรับอยู่แล้วแม่นบ่ มันก็ต้อง คือคนเป็นแฟนก็อยากโชว์แฟนก็ต้องภูมิอกภูมิใจที่มีแฟนเป็นคนดี แม่นบ่ล่ะ อยากให้คนรู้อยากให้คนรับรู้ บ่แม่นมีแฟนแล้วลี้อยู่เรือน ชวนไปไสก็บ่ไป โอ้ย แม่นข่อยก็เครียดคือกันในแบบนี้นะเนาะแม่นข่อยก็สิเลิกแต่ปีแรก แต่ว่าทางปุ้ยนี่ข่อยก็เห็นใจอยู่ดอก เป็นคนดี ซอยเหลือนั่นซอยเหลือนี่ บ่ออกนอกลู่นอกทาง มันก็คือมันคนละแนวเว้าหม้องมันแล้ว มัน โอ้ย เออ ตามเพิ่นว่านั่นล่ะ เนาะ สงสารปุ้ยแต่ก็เห็นใจลำไย เอ้า ชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไปนะพี่น้องเอ้ย ไปกันบ่ได้ก็ต้องเลิกกัน เลิกกันแต่แต่ตอนนี้ก็ดีแล้ว ดีกว่าสิจะไปแต่งงานแล้วมีลูกมีเต้ามาเลิกกัน มันสิยืดสิยาว คือที่เห็นเห็นมาล่ะจ้ะพี่น้อง เอ้า เท่านี้ล่ะ เห็นใจลำไย แต่ก็สงสารปุ้ย เนาะ ไปละจ้า สวัสดีจ้า